อันนี้จำลองเกี่ยวกับว่าเวลาเราลืมแต่งปาก
ใช่ถ้าเราไม่ทันเห็นไหมตรงนี้ก็แห้ง ให้วางเรียบกับตัวนี้นะครับ
ไหมทุกคน
ขูดออกเลย ขูดออกครับ ขูดออกอย่างนี้ครับ ถ้ามันแห้งกว่านี้ทำไงเอาตัวนี้เคาะ
กำลังชม
ค่อยๆเคาะอย่างนี้ ถ้ามันแห้งมันมันจะออกออกยากกว่านี้แน่นอนนะครับ ขูดไปเลย ยังไม่ต้องหนักมือนะครับเบาๆนะ
โอเคขูดไปเลยใช่ไหม
ระวังไม่ให้มันเป็นหลุมลงไปนะครับ ขูดรักษาผิวตรงปากกระถางเพราะว่าที่เราทำให้ปากกระถางจะ
อืม
ผิวค่อนข้างจะเสมอกันทั้งหมดนะครับ
อือหือ
ไซส์ใหญ่ก็เหมือนกันนะครับเอียงก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนเหมือนกันหมดถ้าในกรณีที่ไม่ทันถ้าแห้งนี่ค่อยๆเคาะนะฮะ ถ้าลืมพอกมันจะเป็นหลุมเลยนะฮะถ้ามันแห้งเนื้อปูนจะไม่ค่อยติดกันแล้วนะครับ เอาป๊อกกี้ฉีดก่อนนะครับ แล้วก็
อ๋อยังได้อยู่นะทุกคน
ยังได้อยู่เอาผงปูนมาโรยก็ได้อยากให้ปากมันคมนะครับการมาแต่งตอนนี้มันไม่ได้กดให้แนบแล้วก็ให้เรียบให้มันได้ยิ่งกดยิ่งโชว์ทรายนะถ้าแต่งตอนนี้
อืม
มันจะต่างกันนะครับถ้าอยากให้ผิวมันกลับมาเหมือนเดิมเอาผงปูนมาโรยแนะนำปูนที่โรยเนี่ยถ้าไม่อยากให้ปากดำก็ให้เป็นปูนเกาะนะครับ มาพรมอีกรอบนึง แต่ถอดนี่จะยุ่งหน่อยนะเดี๋ยวไปดูตอนถอด อ่าหลายท่านยังไม่เจอปัญหานี้นะครับหลายท่านเจอแล้วถอดไม่ได้แต่งไม่ได้ทุบทิ้งก็ก็มีนะครับ ถ้าเทกระถางอยู่ที่บ้านส่วนมากจะเจอนะครับแต่ถ้าเรารู้วิธีแก้ เราจะสบายใจแล้วก็จะทำมันออกมาได้ใกล้เคียง กระถางใบนั้นก็คือไม่ได้สูญเปล่าอย่างเช่นมีออเดอร์สิบใบ ใบนี้เป็นใบที่สิบพอดีต้องส่งพรุ่งนี้อย่างเงี้ยไม่ต้องเสียเวลามาเทใหม่สามารถแก้ไข สถานการณ์นั้นได้นะครับ